Hi สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนครูพี่แพรนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเกี่ยวกับสาระดีๆเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องของครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นยังไง ก็รับชมกันได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้ก็พบกับครูพี่แพรแล้วอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้เราก็จะมาทำโจทย์ในเรื่องของเส้นขนาน ซึ่งเป็น เรื่องเกี่ยวกับเรขาคณิต ซึ่งอยู่ในเนื้อหาม.2 เทอม 2 โดยเรื่องนี้เนี่ย ครูก็จะยกตัวอย่างโจทย์ข้อนี้มา ซึ่งเป็นโจทย์ต่างประเทศ โจทย์แข่งขันนานาชาติก็คือ PMWC ปี 2023 หรือว่าปีพ.ศ. 2566 ข้อนี้ก็จะเป็นข้อที่ 14 นะคะ โจทย์บอกว่าเขาให้มุม G เท่ากับ 40 องศา จากนั้นเขาให้หาขนาด ผลรวมของมุม A บวกมุม B บวกมุม C บวกมุม D บวกมุม E บวกมุม F ว่ามีขนาดเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้ วิธีการหาข้อนี้เราก็จะต้องใช้ ความรู้ในเรื่องของมุมภายในสามเหลี่ยมเข้ามาช่วย ขั้นแรก เราก็ลองมาเล็งดูก่อนว่าเราต้องการอะไร เราอยากได้ผลรวมของมุมพวกนี้ใช่ไหมคะ ทีนี้ครูเนี่ย ครูรู้อยู่แล้วว่ามุมนี้เท่ากับ 40 องศา แสดงว่า เราเนี่ยน่าจะต้องพยายามหามุมต้องใช้สามเหลี่ยม ไหนมาช่วยก็คือ เราเนี่ยน่าจะต้องใช้เจ้าสามเหลี่ยมนี้เข้ามาช่วยครูจะเล็งสามเหลี่ยมนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้มุมแล้ว1มุม ทีนี้ผลรวมมุม3มุมต้องได้180องศา ทีนี้ไอ้เจ้ามุมตรงนี้กับตรงนี้น่ะ ยังไงเราก็น่าจะดึง ไอ้ขนาดของมุมความสัมพันธ์ของมุมอื่นๆที่ว่า เป็นสามเหลี่ยมรูปอื่นๆฝั่งนี้ได้ ทีนี้ครูก็จะไฮไลท์ก่อนว่าลองไว้ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ เราเล็งไปที่เราจะใช้ความสัมพันธ์ของมุมภายในสามเหลี่ยมของรูปนี้เนี่ย เราจะสามารถ ทำได้ไหมลองดูก่อนค่ะก็คือ กำหนดให้มุมนี้เนี่ยเป็นมุม D จากนั้นมุมนี้เป็นมุม F ทีนี้เราจะได้อะไรมุมภายในสามเหลี่ยมเราจะได้ว่าเจ้ามุมนี้เนี่ยมีขนาดเท่ากับ180องศาลบ D ลบ F ทีนี้เราเห็นไหมว่า มันมีเส้น2เส้นตัดกัน แล้วเราก็มีมุมตรงนี้ด้วย มุมตรงนี้ หมายความว่าอะไรหมายความว่ามุมนี้กับมุมนี้เนี่ยต้องเป็นมุมตรงข้ามกันเพราะฉะนั้นมุมนี้เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากันก็คือ180องศาลบ D ลบ F พอเราได้1มุมมาแล้วเราลองมาดูสามเหลี่ยมรูปอื่นกันบ้าง ลองมาดูที่ สามเหลี่ยมรูปนี้ อันนี้ให้เป็นมุม C อันนี้ให้เป็นมุม A ทีนี้เรามีมุม C มีมุม A ทฤษฎีบทหนึ่งเขาบอกว่า ถ้าต่อด้านใดด้านหนึ่งของรูปสามเหลี่ยมออกไป แล้วมุมภายนอกที่เกิดขึ้นจะมีขนาดเท่ากับผลบวกของขนาดของมุมภายในที่ไม่ใช่มุมประชิดของมุมภายนอกนั้น ก็คือโจทย์ต้องการสื่อว่าเนี่ย ถ้าเกิดว่า เราต่อแขน ของสามเหลี่ยม สมมติมันก็คือสมมติครูเล็งที่สามเหลี่ยมรูปนี้ ครูต่อแขนด้านนี้ออกไป ทีนี้ เจ้ามุมนี้เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับผลบวกของมุม สองมุมที่ไม่ใช่มุมประชิดของมัน มุมประชิดก็คือมุมนี้ใช่ไหม แสดงว่าตรงนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับผลบวกของมุม C กับมุม A ก็คือมีขนาดเท่ากับ A บวก C ทีนี้ มาดูสามเหลี่ยมอื่นต่อ อันนี้ให้มีขนาดเป็นมุม B อันนี้เป็นมุม E ทีนี้ มีมุม B กับมุม E แล้วทำไมมุม B กับ E เนี่ยมันมีสามเหลี่ยมที่มาเกี่ยวก็คือสามเหลี่ยมนี้ ทีนี้เราต่อแขนข้างหนึ่ง แสดงว่า ตรงนี้เนี่ยก็จะมีขนาดเท่ากับผลรวมของ B บวกมุม B กับมุม E ก็คือ B บวก E พอเราได้2มุมแล้ว สามเหลี่ยมนี้เนี่ยก็จะมีขนาดรวมภายในก็จะมีขนาด180ใช่ไหมคะ ทีนี้เรามี2มุมแล้วแสดงว่าเราจะหามุมนี้ได้จาก180ลบ A บวก C บวก B บวก E เท่ากับ180ลบ A ลบ B ลบ C ลบ E อันนี้ก็จะเป็นมุมม่วงตรงนี้ ทีนี้เราก็จะได้ว่าเราได้มุมครบทุกมุมแล้วของสามเหลี่ยมสีเหลือง แล้วมุมภายในของสามเหลี่ยมสีเหลืองเนี่ย ก็คือ เดี๋ยวครูจะกำหนดให้มุมนี้อันนี้ จุดนี้เป็นจุด M จุดนี้เป็นจุด N ทีนี้ มุมภายใน ของสามเหลี่ยม MNG มีค่าเท่ากับ180องศา ทีนี้ มันก็คือ MGN มุม MG ก็คือเดี๋ยวนะมันก็คือมุม M บวกมุม N บวกมุม G เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ 180 องศา ทีนี้มุม M มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็คือ 180 องศาลบ A ลบ B ลบ C ลบ E มุม N คือ 180 ลบ D ลบ F แล้วก็มุม G ก็คือ 40 องศา มีค่าเท่ากับ 180 องศา ทีนี้ ครูก็จะย้ายฝั่งให้องศาเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ ตัวแปรย้ายไปอยู่ฝั่งนี้ให้หมด ก็จะได้เป็น 180 องศา บวก 180 องศา ลบ 40 องศา เอ้ย บวก 40 องศา แล้วก็ลบ 180 องศา มีค่าเท่ากับ A บวก B บวก C บวก E บวก D แล้วก็บวก F 180 ตรงนี้กับลบ 180 หายไป เหลือ 180 บวก 40 เป็น 220 องศา มีค่าเท่ากับ เราเรียงตัวอักษรก็จะเป็น A บวก B บวก C บวก D บวก E บวก F เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า มุม ดังนั้น มุม A บวก มุม B บวกมุม C บวกมุม D บวกมุม E บวกมุม F มีค่าเท่ากับ 220 องศาเป็นคำตอบค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับโจทย์ข้อนี้ เราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ